สวัสดีครับเพื่อนๆช่างสามัญประจำบ้านทุกคนคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำหน้าต่างบานเลื่อนอลูมิเนียมให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางกันนะครับก่อนที่จะไปดูผมก็ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงพร้อมกับคอมเมนต์บอกว่าทำไมถึงชอบดูมิสเตอร์ปุ้ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำหน้าต่างบานเลื่อนนะครับกระจกอลูมิเนียมให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางกันนะครับเรามาดูนะวิธีการทำนะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ไปวัดช่องหน้าต่างบ้านนอร์ดิกของผมนะครับวัดได้มาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเมตรคูณเก้าสิบแปดนะครับความสูงหนึ่งเมตรนะครับความกว้างเก้าสิบแปดเซนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมทำอย่างไรนะครับมาดูใกล้ๆครับวันนี้นะครับผมได้ทำการตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็บากนะครับเพื่อนๆวิธีการบากต่างๆนะครับเพื่อนๆสามารถดูคลิปทำประตูได้นะครับเพื่อนๆว่าบากเท่าไหร่บ้างนะครับเรามาดูกันก่อนนะครับอันแรกนะครับสำหรับหน้าต่างนะครับผมรางข้างหรือเฟรมข้างนะครับเพื่อนๆก็คือตัวนี้นะครับ นี่นะครับที่มีร่องหนึ่ง สองแล้วก็เป็นร่องมุ้งลวดนะครับสองอันนะครับตัวนี้นะครับความยาวจะตัดเต็มเลยก็คือหนึ่งเมตรนะครับเพื่อนๆ คือตัวตั้งนะครับตัวตั้งตัวนี้นะครับหนึ่งเมตรนะครับตัดเต็มนะครับในส่วนของ รางบนรางล่างหรือว่าเฟรมบนเฟรมล่างนะครับเพื่อนๆคือตัวนี้อันนี้คือเฟรมล่างอันนี้คือเฟรมบนหรือรางบนนะครับเพื่อนๆก็ตัวนี้นะครับจะต้องลด นะครับลด ลด ในที่นี้ผมลด หนึ่งจุดสี่ นะครับก็คือลดตรงนี้นะครับเพื่อนๆรางข้างสองอันนี้นะครับคือเอามาประกบกันนะครับแล้วก็วัดดูตรงนี้นะครับว่าเท่าไหร่ตอนนี้ผมวัดได้ หนึ่งจุดสี่ นะครับก็ลดไป หนึ่งจุดสี่ เซนก็ตัดตัวนี้นะครับ จาก เก้าสิบแปด นะครับก็เหลือ เก้าสิบหกจุดหก นะครับเพื่อนๆตัวนี้ตัด เก้าสิบหกจุดหก นะครับ ต่อไปตัวเป็นเสาเกี่ยวหรือเสากุญแจนะครับตัวนี้คือเสากุญแจนะครับกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับผมก็เอาไว้เจาะใส่มือจับกุญแจนั่นเองนะครับก็เลยเรียกเสากุญแจนะครับส่วนเสาเกี่ยวตัวนี้นะครับ นี่นะครับที่มีตะขอเกี่ยวตัวนี้นะครับก็คือเรียกว่าเสาเกี่ยวนะครับตัวนี้กับเสากุญแจจะตัดเท่ากันโดยลดจากหนึ่งเมตรเนี่ยนะครับเพื่อนๆตัวตัวตั้งนี่นะครับหนึ่งเมตรลบ สองจุดห้า นะครับผมผมจะลด สองจุดห้า เซนตัวนี้ผมก็จะตัด เก้าสิบห้าจุดห้า เซนนะครับ
ครับเพื่อนๆในส่วนตรงนี้นะครับก็มี การผิดพลาดเรื่องตัวเลขนิดหน่อยนะครับผมทั้งที่ผมบอกเพื่อนๆนะครับว่าลบ สองจุดห้า นะครับหนึ่งร้อยลบ สองจุดห้า แต่ไม่รู้ว่าทำไมตอนที่ผมกดเครื่องคิดเลขนะครับ ดันไปเอา เก้าสิบแปด มาลบ สองจุดห้า นะครับผมก็เดี๋ยวมาติดตามชมวิธีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่จะเกิดขึ้นนะครับ ในการติดตั้งของผมนะครับเพื่อนๆว่าผมจะใช้วิธีไหนนะครับผม เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ
ก็ตัดสี่เส้นนะครับเสากุญแจสองเสาเกี่ยวสองนะครับผมเท่ากันต่อไปนะครับเรามาดูตัวขวางบนขวางล่างนะครับผมตัวนี้นะครับอันนี้คือขวางบนนะครับอันนี้ก็คือขวางล่าง ตัวนี้ เป็นบานเลื่อนแบ่งสองนะครับส่วนลดนะครับก็จะลดจากรางบนรางล่างลดนะครับผมจะลบตามสูตรที่ผมเคยได้ทำมานะครับคือ สิบสี่จุดห้า ก็คือ เก้าสิบหกจุดหก ลบ สิบสี่จุดห้า แล้วก็หารด้วยสองนะครับเพราะว่าเราจะตัดสองบานนะครับก็จะได้สี่สิบเอ็ดนะครับผมอย่างละสองท่อนนะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเรามาประกอบบานกันนะครับวิธีการเจาะรูนะครับเหมือนกันกับการเจาะบานประตูเลยนะครับวิธีการเจาะใส่ขวางล่างนะครับก็เอาล้อใส่นะครับจากนั้นก็วัดดูนะครับเพื่อนๆแบบนี้นะครับตรงรูนี้ สี่จุดหก แล้วก็รูตั้งล้อนี้ก็ สองจุดหนึ่ง นะครับก็มาวัดเจาะนะครับผมเกี่ยวขึ้นมานะครับ สองจุดหนึ่ง สี่จุดหก นะครับ เจาะรูไว้แบบนี้นะครับ ทั้งเสาเกี่ยวและเสากุญแจนะครับ เจาะเหมือนกัน ฝั่งนี้ด้วย ตัวนี้ก็จะสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ เพื่อจะได้ตั้งล้อง่ายๆนะครับ อาจจะ สองจุดสี่ นะครับ สี่จุดหก สี่จุดหก กึ่งกลางนะครับ เซนสาม จากนั้นผมก็จะคว้านดูให้ใหญ่นิดนึง นะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ขวางบนนะครับ หงายขึ้นมา ก็ใช้เศษนะครับ มาทาบเลยก็ได้นะครับ ทาบเจาะเลยได้นะครับ หรือไม่ก็วัดเอานะครับ เพื่อนๆ ถ้าไม่ทาบเจาะนะครับ ก็วัดสองเซนนะครับ เพื่อนๆ เรียบร้อย ต่อไปนะครับ เพื่อนๆก็มาใส่สักหลาดกันนะครับ สักหลาดก็จะใส่ตัวเสาเกี่ยวนะครับ ใส่เฟรมข้างนะครับเพื่อนๆ ต่อไปก็มาใส่ขวางบนขวางล่างนะครับ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมจะมาเจาะเสากุญแจนะครับ เพื่อใส่มือจับนะครับ เพื่อนๆ ด้านล่างนี่นะครับ สองรู อันนี้ด้านบนนะครับ ให้เพื่อนๆทำการเอาหน้าทางเรียบเนี่ยนะครับ หันเข้าหากันนะครับ ทางเรียบนี้นะครับ จะมีร่องกับเรียบใช่ไหมครับ เอาเรียบหันหน้าเข้าหากัน เดี๋ยวลอกสติกเกอร์ออกก่อน แบ่งครึ่งเลย เก้าสิบห้าจุดห้า ก็จะ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับ เอา สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด นะครับ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด แล้วก็ขีดฉากเลยครับ จับหัวท้ายเสมอกัน เจาะ สิบแปด เซน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ขีดฉาก ขยับเข้ามา หนึ่งจุดสี่ นะครับ หนึ่งจุดสี่ เข้าไปเซนแปดนะครับ นะครับ เอาออกนะครับ เดี๋ยวจะมีเจาะรูกุญแจด้วยนะครับ เจาะรูตรงนี้นะครับ ห้าเซน วัดลงไป ห้าเซน ห้าเซนขึ้นมา สามเซนครึ่ง นี่เอาออกตรงนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวใช้สว่านเจาะนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆเจาะเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวผมจะลองใส่มือจับนะครับเป็นจับล็อก ให้เพื่อนๆดูนะครับก็ใส่ลงไป นะครับเขาจะอยู่ลักษณะนี้ นะครับ นี่นะครับเวลาล็อกก็ เดือยก็จะขึ้นมาแบบนี้ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ทำเหมือนกันนะครับอันนี้นะครับประกอบบานกันนะครับเพื่อนๆวิธีประกอบบานนะครับนี่ มาวางนะครับเตรียม พื้นที่ก่อนนะครับอันนี้เสากุญแจนะครับผมประกอบขวางล่างนะครับส่วนเสาเกี่ยวนะครับเราก็ประกอบขวางบนนะครับ ตรงนี้ใส่สกรูไปเลยนะครับอันนี้จริงสักนิ้วครึ่งหรือสองนิ้วก็พอนะครับอันนี้ผมมีสามนิ้วอยู่นะครับก็ไม่อยากซื้อเพิ่มนะครับก็ใช้สามนิ้วไปเลยวิธีใส่นะครับก็อันนี้ช่องมือจับใช่ไหมครับอันนี้สักหลาดใช่ไหมครับให้สักหลาดอยู่ฝั่งเดียวกับช่องมือจับนะครับนี่นะครับล้อใส่เข้าไป นะครับเรียบร้อย อีกอันหนึ่งเหมือนกันนะครับสักหลาดอยู่ฝั่งเดียวกับช่องมือจับนะครับ ผมก็จะประกอบให้มันเป็นบานขึ้นมาหนึ่งบานนะครับเพื่อจะวัดแล้วก็จะได้ตัดกระจกนะครับผมก็วัดชนนะครับจากฝั่งนี้นะครับชนตรงนี้นะครับแนว ความยาวนะครับก็แล้วก็บวกไปอีกห้าหุนนะครับด้านนี้ก็วัดจากนี้นะครับชนตรงนี้นะครับแล้วก็บวกไปห้าหุนเหมือนกันนะครับเพื่อนๆโดยหน่วยนะครับก็จะเป็นนิ้วนะครับวัดเป็นนิ้วนะครับสำหรับการวัดตัดกระจกนะครับ เดี๋ยววัดก่อนนะครับว่าได้เท่าไหร่ สามสี่จุดสามห้า สิบหกจุดหก ใส่กระจกแล้วนะครับผม สิบหกจุดหก คูณ สามสี่จุดสามห้า นะครับ ก็เดี๋ยวไปตัดกระจกแล้วก็ประกอบบานกันครับเพื่อนๆมาครับตัดกระจกกันครับ ตัดความยาวก่อนนะครับ สามสี่สามห้า สามสี่สามห้า นะครับเดี๋ยวผมจะตัดความยาวก่อน สิบหกจุดหก เหมือนเดิมครับก็ใส่ยางจากนี่นะครับ มานี่ นะครับอีกบานหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ทำการตัดแล้วก็ประกอบบานเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ก็ชิ้นส่วนต่างๆนะครับเตรียมพร้อมนะครับเดี๋ยวไปติดตั้งกันครับเพื่อนๆขั้นตอนแรกนะครับก็จะติดตั้งเหมือนกันกับประตูนะครับเพื่อนๆก็จะใส่เฟรมข้างหรือว่ากรอบวงกบด้านข้างแนวตั้งตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยใส่ด้านล่างด้านบนนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ยึดนะครับกรอบหรือว่าวงกบของหน้าต่างเรียบร้อยนะครับนะครับเดี๋ยวผมจะเอาบานมาใส่นะครับเพื่อนๆก็บานแรกนะครับบานในสำหรับบานในนะครับเพื่อนๆก็สังเกต ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็คือตัวตะขอเกี่ยวนะครับกับมือจับนะครับจะอยู่ตรงข้ามกันนะครับก็คือบานในนะครับผมตัวนี้เป็นบานใน ใส่นะครับเหมือนกันกับประตูครับเพื่อนๆก็ใส่ด้านบนก่อนนะครับ ร่องในนะครับแล้วก็ยกขึ้น งานเข้าครับเพื่อนๆมีผิดพลาดนิดหน่อยนะครับผมน่าจะลดผิดนะครับก็คือ ผมไปลดตัวเลขของแนวนอนนะครับคือเก้าสิบแปดนะครับมันต้องลดหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยลดลงมาสองเซนครึ่งก็ต้องเหลือ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า นะครับแต่พอดีผมไปลดตัวแปดสิบเก้าเซนนะครับก็เลยเหลือ เก้าสิบห้าจุดห้า นะครับหายไปสองเซนนะครับเพื่อนๆโอเคถ้าเกิดจะทำใหม่นะครับกระจกเสาโครงเสาเกี่ยวอันนี้นะแน่นอนว่าหมดเยอะนะครับผมจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการตัดนะครับตัวเฟรมข้างออกสองเซนนะครับเพื่อนๆแล้วจะเสริมนะครับตรงนี้ขอบนะครับขึ้นมาอีกสองเซนตัดตรงนี้นะครับเสาเกี่ยวเสากุญแจนะครับผมลบ สองจุดห้า นะคือก็คือต้องลบตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าผมไปดูตรงไหนไปลบเก้าสิบแปดนะครับก็เหลือเหลือ เก้าสิบห้าจุดห้า นะครับซึ่งหนึ่งร้อยลบ สองจุดห้า ก็ต้องเหลือ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า นะครับผมตรงนี้นะครับก็ผิดพลาดไปนะครับเดี๋ยวแก้ปัญหาด้วยการตัดเฟรมข้างนะครับเพื่อนๆตัดเฟรมข้างออกสองเซนนะครับผมแล้วก็จะเสริมโดยการใช้แผ่นพื้นหนาประมาณ หนึ่งจุดแปด นะครับเสริมขึ้นมานะครับโอเคนะครับแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับตรงนี้เพราะว่าถ้าเกิดเราแก้บานนะครับจะหลายอย่างนะครับเพื่อนๆตัดตัวนี้ออกสองเซนนะครับ ครับนี่นะครับเพื่อนๆก็เสริมแบบนี้นะครับต่อไปก็ทำการติดตั้ง ชุดกรอบวงกบนะครับใหม่เฟรมบนเฟรมข้างเฟรมล่างใหม่นะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับผมก็ได้ทำการแก้ไขไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ใส่ได้แล้วนะครับเพื่อนๆเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปนะครับต่อไปเดี๋ยวมาใส่อีกบานหนึ่งนะครับแล้วก็ปรับตั้งล้อแล้วก็ ใส่อุปกรณ์ต่างๆพร้อมกับยิงซิลิโคนรอบด้านนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ติดตั้งแล้วก็ใส่อุปกรณ์พร้อมกับยิงซิลิโคนหน้าต่างของผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับผม นี่ครับเพื่อนๆหน้าต่างบานเลื่อนนะครับแบ่งสองช่องนะครับเพื่อนๆตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับนี่อันนี้ด้านหลังนะครับมองจากด้านนอกบ้านนะครับผม ก็กระจก ใสเขียวหกมิลนะครับอลูมิเนียมความหนามิลสองนะครับเพื่อนๆสีดำนะครับเป็นเฟรมอย่างเดียวนะครับผมไม่มีกล่องนะครับนี่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ผมยาซิลิโคนเรียบร้อยเดี๋ยวไปดูข้างบนกันครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆด้านบนก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับมองออกไปนะครับหลังบ้านวิวสวนป่ามะขามป้อมนะครับ ก็ตอนนี้หญ้ารกแล้วนะครับเพื่อนๆนี่อันนี้เลื่อนนะครับผมปิด แล้วก็ล็อกนะครับ สามารถเลื่อนได้ทั้งสองบานนะครับผม นะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับที่จะใช้นะครับก็จะเปิดบานนี้เพราะว่าเดี๋ยวมีมุ้งลวดอีกนะครับคลิปต่อไปนะครับติดตามนะครับเพื่อนๆการทำมุ้งลวดนะครับก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับการทำมุ้งลวด นี่นะครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับแนวทางการทำหน้าต่างบานเลื่อนแล้วก็แนวทางการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับพอดีผิดพลาดนิดหน่อยนะครับผมเพื่อนๆคนไหนมีคำแนะนำดีๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับเพื่อนๆสามารถดูคลิปวิดีโออื่นๆของผมได้ที่ด้านข้างตรงนี้ได้เลยครับส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่กดติดตามนะครับก็สามารถกดติดตามได้ที่โลโก้กลมๆตรงนี้ได้เลยครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ